สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนอยู่กับตุ๊กตูนเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะก็มาในสไตล์แบบ cute ๆนะคะ และเราค่ะก็ยังคงอยู่ที่นี่ค่ะ กับ Wachirayont นะคะ ศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพ บนถนนหลักสี่แจ้งวัฒนะค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ โอ้โห เป็นไงคะ หู หรูหรามาก ๆ เลยค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่บอกว่ากำลังจะเป็นผู้บริหารคนใหม่ เป็น CEO หน้าใหม่นะคะ อันนี้ก็หน้าใหม่เหมือนกันเพราะเพิ่งบินไปจากเกาหลี เฮ้ย ไม่ใช่ หมายถึงว่าใครที่กำลังจะเป็น CEO คนใหม่ คุณก็ต้องมีรถคันใหม่ใช่ไหมและคันนี้ค่ะ หรูหราเหมาะสมแล้วก็คู่ควรมาก ๆ นี่นะคะวันนี้นะคะสำหรับรถคันแรกที่เราจะมารีวิวกันค่ะ เป็นที่โอ้โห ใครๆก็อยากขับกับ Mercedes-Benz ค่ะ วันนี้นะคะรุ่นนี้นะคะที่เราเอามารีวิวกันค่ะ กับรุ่น C350 W205 เครื่องยนต์ 2,000 cc E Avantgarde ปี 2017 ค่ะ และคันนี้นะคะเห็นถึงความสวยหรูหราบอกเลยว่าราคา ล้านต้นๆเท่านั้นค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ โอ้โหทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ตุ๊กตูนนะคะ ก็อยู่ภายข้างในรถเมสแบบและตอนนี้นะคะ ตุ๊กตูนนะคะ ก็อยู่ข้างในรถเบนซ์คันนี้แล้วทุกคนค่ะโอ้โห โห คือมันใหม่มากนะคะบ่งเบาะนะคะ แบบโอ้โหพวงมาลัยทุกอย่างคือ เอี่ยมเหมือนมือหนึ่งเลย ไม่คิดไม่ฝันว่านี่คือมือสองทุกคนมันใหม่มากจริงๆ แล้วก็แอร์เย็นเฉียบเลยค่ะทุกคนไม่มีกลิ่นแน่นอน โอ้โห confirm คือดีค่ะอ่ะมาดูกันดีกว่านะคะว่าฟังก์ชันด้านในรถมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ ให้คุณสตาร์ทง่ายๆ เพราะว่าเขามีปุ่ม push start นะคะ แล้วก็เกียร์ค่ะ อยู่ตรงพวงมาลัยตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะฟังก์ชันอื่นๆเนาะก็มีแอร์นะคะมีแอร์ด้านหลังคนขับซ้ายแล้วก็ขวานะคะมีม่านบังแดดกัน UV ด้วยนะคะแล้วก็ด้านหลังรถนะคะก็มีม่านบังแดดปรับไฟฟ้าขับไปแล้วเนี่ยนะคะไม่ร้อนแน่นอนค่ะและที่สำคัญนะคะยังมี Navigator ในการนำทางด้วยเพราะฉะนั้นนะต่อให้ผู้หญิงขับหรือใครขับนะคะคุณก็จะถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยไม่มีหลงแน่ๆค่ะ และตัวนี้นะคะยังสามารถเวลาที่เราขับบางทีเนาะเราก็ไม่อยากจะแบบว่าก้มมาหาก้มมากดเราก็สามารถนะคะสั่งการใช้งานด้วยเสียงเช่น Navigator please อย่างนี้ค่ะหรือว่า Radio FM อย่างนี้ค่ะคือง่ายมากและนะคะยังมีนะคะสามารถที่จะฟังนะคะวิทยุ FM AM นะคะแล้วก็ฟัง MP3 ได้นะคะ CD ได้นอกจากนะคะการสั่งงานนะคะโดยการกดนะคะในหน้าจอแล้วนะคะก็ยังมีนะคะสามารถที่จะควบคุมนะคะผ่านการ control ตรงนี้ค่ะนี่ค่ะ กดได้หมดเลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วตรงนี้นะคะก็สามารถเปิดได้ค่ะ ว้าวสามารถใส่กาแฟ สามารถใส่ coffee หรือว่าชาได้เลยนะคะนี่ก็ยังเปิดได้อีกค่ะ โห อาจจะแอบซ่อนของไว้ในนี้ก็ได้นะคะเห็นไหมหรูหรามากๆทุกคนแล้วก็สำหรับเบาะนะคะนี่นะคะทุกคนค่ะเป็นเบาะหนังแบบพรีเมียมค่ะแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยค่ะเราเห็นถึงความหรูหราแล้วก็ฟังก์ชันเยอะแยะมากมายแบบนี้นะคะระบบ safety นะคะเขามีแอร์แบ็กรอบคันนะคะรอบคันเลยนะแล้วก็ระบบเบรก ABS ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยขับไปแล้วขับดีแล้วก็ปลอดภัยประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยค่ะ และคันนี้นะคะเขายังมี Book Service ด้วยนี่นะคะ Book Service ค่ะ มีให้หมดเลยนะคะทุกอย่างเนาะและที่สำคัญนะคะ คันนี้คุ้มในคุ้มค่ะ เพราะว่าเขายังมีwarranty นะคะ จากศูนย์เบนซ์ให้อีก 1 ปีเต็มๆ โอ้โห เรียกว่าคุ้มมากเหมือนได้มือหนึ่งเลยใช่ไหมล่ะ เห็นแล้วก็อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะว่าราคาเท่าไหร่สำหรับคันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,290,000 บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ คุณสามารถผ่อนแบบสบายๆ โดยที่ไม่ต้องกลุ้มใจค่ะ เพราะว่าผ่อนแค่นี่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะมาลองจับมาลองสัมผัสมาเห็นด้วยตาของคุณเองนะคะ แล้วก็มา test drive นะคะ ก็สามารถติดต่อเราได้ค่ะ ผ่านทางช่องทางต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ Facebook นะคะ Line แอดหรือว่าโทรเข้ามาได้ที่นี่เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของตุ๊กตูนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ครั้งหน้าเนี่ยจะพาไปรีวิวคันไหนนะคะ ต้องกดติดตามที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดนะคะ การรีวิวรถดีๆนะคะ นี่เลยค่ะ กด subscribe กดกิ่งกริ๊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 งแล้วเจอกันใหม่นะคะ กับช่อง Wachirayont Channel วันนี้ตุ๊กตูนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย